วัสดีครับ <laughs> ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปไปลง YouTube ได้ไหมครับโอเค
ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
นี่ตอนนี้ประมาณ3 โมง 3 โมงหน่อยๆอะนะครับ ผมแวะมา เที่ยว วนอุทยานถ้ำผาตูบอันนี้อยู่อำเภอเมืองจังหวัดน่านนะครับ ก็อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองเมื่อกี้ น่าจะประมาณสัก10 โลได้มั้งแป๊บเดียวเอง เพราะว่าเมื่อกี้ดูแล้ว อันนี้ที่เนี่ยเขาปิด5 โมงใช่ไหม ก็ยังมีเวลาอยู่ก่อนที่เอิญจะเดินทางกลับกรุงเทพตอน หัวค่ำนี้นะครับ เมื่อกี้ ซื้อ ตั๋วเรียบร้อยแล้ว ก็แน่นอนเวลาเราเข้าเขตอุทยานก็ต้อง เสียค่าใช้จ่ายก่อน อันนี้ผมเดินเองได้ไหมครับ ต้องมีคนนำทางไหมครับคุณพี่
เดินเองเลยค่ะ
โอเค ไม่ต้องแบบ เพราะบางที่เขาบอกว่ามัน สลับซับซ้อนต้องมี
ยาก
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
คนนำ โอเค
อันนี้เหมือน
ง่ายๆเลย
อ๋ออันนี้มันเหมือนว่าเมื่อกี้ดูแผนที่มา แบบนะคือถ้าถ้ำอะไรนะ ถ้ำ
ทำ
ถ้ำพระกับถ้ำเจดีย์แก้วจะไม่ค่อยไกลหน่อยแต่ถ้าพอไปถึงแล้วก็ค่อยเดินกลับเลย
พระ ค่ะ ไม่ ค่ะ
แล้วถ้ามันมีถ้ำถัดไปอะไรนะถ้ำชอน
ถ้ำขอน
ถ้ำขอน
ค่ะ ขึ้นยากค่ะขึ้นยากขึ้นไม่ได้ตอนนี้
ปาก อ๋อ
ก็มี
ปาก
อืม
ถ้ำเหี้ย
ถ้ำเฮีย
ค่ะ
ก็เกยเลยไปอีก
ต้องลงไปอีกไกลเลยนะคะไปที่
อืม
อืม
หนองน่าน
ครับ
ค่ะ
อืม
ไปที่ป่าหนองน่านแล้วก็ไปถ้ำเหี้ยค่ะ
อืมถ้าแนะนำก็คือสองถ้ำพอแล้วก็ลงมาใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
โอเค
safe safe
ได้ครับ
ค่ะ
อ่า
ให้ทันพอดี5 โมงเย็น
ใช่ขอบคุณ
ค่ะ
โอเค ขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะ
โอ้ กว้างกันนะนี่
ใช่
กว้างมากเลย โอ้ กว้างมาก นี่จากจุดจอดรถเดินเข้าไป โอ้
คือถ้ามีเวลาเนี่ย
ใช่
ดูจากแผนที่นะ
เดินบน
คือเราอะอยู่ตรงนี้ใช่ปะถ้าไปตรงเนี้ยก็อาจจะพอได้แต่ถ้าไปลึกๆเนี่ยก็ต้องใช้เวลาใช้แล้วก็น่าจะยากนะ
อืม อืม
ถ้าไปถ้าแบบมาแค่นี้ก็ไปแค่นี้แล้วก็ลงกลับมาแต่ถ้ามีเวลาก็ไปฟุบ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 เอาให้เต็มที่เลย
อืม อืม
อืม
นี่ดูในเนี้ย โอ้โห อันดูดิ เขามีจุด
อืม
จุด จุด จุดจุด
ใช่
จุดเนี่ย โอ้โห
นี่อันนี้แหละที่มีคนบ่น
ไม่รู้จะไปถึงสระน้ำหรือเปล่า มันมีสระน้ำเนี่ย
ไหน อ๋อ ศาลาที่พักคนเดินทางเราอยู่ไหนตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่นี่ ตอนจอดรถนี่
อ๋อ
ใช่ไหม
ใช่ไม่น่าถึงเพราะว่า ไหนถ้ำเฮียถ้ำเฮียไกลอันเนี้ย
ยังมีต้นไม้ใหญ่
ถ้ำเฮียหรือถ้ำเบียร์
ถ้ำ
อันนี้มันถ้ำเบียร์แต่ว่าจริงๆมันมีถ้ำหนึ่งที่เขาชื่อว่าถ้ำเฮีย วัดเจดีย์แก้วอันนี้
ใหญ่นะ
ใช่
ใหญ่นะ ถือว่าใหญ่เลยปะ
ถ่ายรูปไหมปะ
ป้าถ่ายรูปไหมหินมันเริ่มเลยเนี่ย
ถ่าย
เดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายให้
ๆคล้ายๆหน้าผา
อืม
แต่ว่าเขาจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแน่
ได้นะเดี๋ยวเฮียถ่ายปาน
อืม โอ้โหหินเบ้อเริ่ม
ผาตู่
ป้ายืนนี้ดีกว่า มันจะได้เห็นความใหญ่ของหิน
อ๋อ มาเดินดูทางด้วยนะ
โอ้โห
เออ
ดูดิ เห็นป้าตัวกระจิ๋วเดียว โอเคแต่นี่ดูด้านนักท่องเที่ยวน่าจะไม่ค่อย เยอะมากดู
แต่อ่านจากรีวิวใน Google ก็ เขาก็บอกว่าถ้าเดินไปเรื่อยๆก็จะเห็นถ้ำนู่นถ้ำนี่ นี่นะคะ มันจะค่อยๆเดินนำเฮกไป ทางขึ้น ถ้ำ ระวังอันตราย ก้อนหินไม่มั่นคงถล่มง่ายเพื่อความปลอดภัยอย่าเข้าใกล้หน้าผาอย่าปีนป่ายก้อนหินหรือหน้าผา ก็ต้องระวังตัว ได้เห็นธรรมชาติค่ะ สวัสดีหลวงพ่อก่อน สวัสดีค่ะขออนุญาตเดินป่านะคะ
ใช่
ห้ามล่าสัตว์
ผมไม่มีนักท่องเที่ยวมานาน
ห้ามเก็บพันธุ์ ไม้ดอกไม้
ห้ามล่าสัตว์
ห้ามส่งเสียง
เปิ้ลอย่าไปล่าสัตว์อ่ะ
ใช่ห้ามตบยุงนะ
หรือว่าจะ ล่ายุงใช่ไหม
ยุงทางมันก็จะชันนิดหน่อยนะ เมื่อกี้เขาบอกว่าเจดีย์แก้วหรืออะไร
โอ้ต้นไม้ใหญ่มาก
ใช่ อันนี้คือภูเขาสองลูกที่เราเห็นระหว่างทางมา เหนื่อยแล้ว
แม่ดูดิ
เราไปได้สองที่ก็คือเจดีย์แก้ว ที่หนึ่ง
และผาตุบอ่ะ
ถ้ำพระ ไม่มีสองที่ที่เราไปได้
นี่ถ้ำอยู่ในนี้
ถ้ำพระกับเจดีย์แก้วแค่นี้ก็น่าจะไม่ไกลเท่านี้
ป้ามันใหญ่มากเลยนะ
ฮะ
ข้างในเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ
ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ็กดูจากแผนที่อ่ะ
เออ
โคตรใหญ่เลยอะ
งั้นเราลองตรงไปก่อนดีกว่า
ใหญ่มากเลยนะ
ถอดเสื้อ
คือไม่ได้ว่าจะเดินง่ายๆนะอีกบอกเลยในนี้
ใช่
ดูจากแผนที่นี่โคตรใหญ่เลยนะ
ฝากถือกระบอกไม้
มันอาจจะเป็นด้วยความที่ว่าพอมันใหญ่ก็เลย ไม่ค่อยมีคนมา
ไม่หรอก
หรือเปล่าเล่นเดินดีๆอะ
พระ พระ
ใส่กระเป๋าไหมมันมีกระเป๋าวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเลย
ที่นี่ดู จะพูดว่าไงดีวะ ดูวายมากเลย เหมือนยังไม่ได้พัฒนานะ
นี่เย็นนะเนี่ย
ใช่นี่ข้อดีก็คือ พอมันไม่ได้นี่มากอะ เทียบกับที่จันทบุรีอะ อันนั้นอะ commercial แบบโอ้โห ร้านเลินแบบ อันนี้มันได้มันดีตรงที่ว่าพอมันวาย คนไม่ค่อยมาก็จะ มันก็คือเดิมๆอะธรรมชาติเดิมๆ เฮ้ย เหนื่อย
เหนื่อย
เดินไปพูดไปเหนื่อยมาก เฮ้ย เดี๋ยวดูทางดิ โอ้โห
แหมป้าทำเป็นฟิตเดินรอด้วยดิ
โอ้โหสุดยอด ทาง ชันมาก แต่ก็รู้สึกถึงความเย็นเลยนะ
ใช่ แล้วก็รู้สึกถึงยุง
หายใจยาวๆ ก้าวเท้าสั้นๆ อย่าให้ใจสั่น
ใช่
ช่วยกันประคับประคอง หายใจยาวๆอย่าให้พลาดพลั้งนี่ ไป ก้าวขาสั้นๆเอิ้นเอามือ จับราวไว้ด้วยเด้อ
ใช่ ใช่
รองเท้าเอิ้นน่ะระวังปิ้นเด้อ
ใช่เดินช้าๆอยู่
ต้องเอามือจับราวไว้ มือถือเอิ้นจะหล่นปะวะ
ไม่เดินหรอกเดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะหล่น
เดินได้เราไม่ได้เดินเร็วมาก
ไม่ใช่หรอกกลัวแต่มันหล่นทีกลายเป็น
เออเสียตังค์
ก็น่าดิ จะได้มีมือ จับ ดูผู้สูงอายุ นำหน้าไปละ
ใช่
<laughs> ป้าบอกว่าโอ้สบาย
นะคะ
เหนื่อย
เดินแบบ ไม่ต้องนี่ก็ได้เดินไปแบบ ทั้งวันก็ได้
อืม
เยี่ยมมากวันนี้เรามา Adventure ถ้ำพระถ้ำขอน
ใช่
เอ๊ะเราจะไปไหนก่อนดี
เราจะไปถ้ำพระได้ถ้ำขอดเราไปไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เหมือนมันจะอันนี้เกินไป
อ๋อมันไม่ใช่ไหม
ใช่
รองเท้าใช่ไหม
แล้วด้วยเวลาด้วย
ถ้ำพระ เขาบอกให้เดินมาเองเหรอ โหถ้าเกิดสมมติ
แต่ถ้ามีเวลาก็คือไปได้นะฝั่งนี้
ใช่ เวลากับอุปกรณ์รองเท้า
ใช่
ให้ พร้อมโอ้โห สุดยอด เอ๊ะเมื่อกี้จ่ายค่าเข้าเท่าไหร่
70เองไหม
เพราะว่าบาง
เย็นนะเนี่ย
ทีเขาจะคิ
ถ้ำนี่เย็นยังเลย
ดค่าเข้าของรถด้วยนะ
ค่ารถ
ใช่ถึงบอกว่าจอดข้างนอกดีกว่าเขาเข้าไป
ใช่
เขาเฮียนะเคยไปโอ้โห
อ๋อมันเป็นโหเย็นจังเลย
สุดยอด โอ้โห ข้างในนี่แค่เดินเข้ามารู้สึกแบบ อากาศเย็นเลยนะ
ขอหยิบมือถือนะ
เอาเลย
ให้ลูก นะ
เข้ามารู้สึกแบบ คือถ้ามันเย็นอยู่แล้วแหละ แต่เราก็คงต้อง
เรา
สงบเสงี่ยมหน่อยเพราะว่า
ถ่ายรูปเขา โอ้ถ่ายรูปกัน โอ้ คนจะบ้า
ปะ ไปไง
แต่เราไม่ ถ่ายเข้าข้างในแต่ถ่ายออกข้างนอก หาไปอยู่นี่ยืนอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวนะ ถ่ายของข้างนอกมันแสงย้อนแสงเอิ้นต้องถ่ายไกลๆเอิ้น
ไม่งั้นหน้าเอิญมืด
ไม่เป็นไรมันจะมีหลายมุม นะ
พอเข้ามาในนี้ รู้สึกว่าเราอยากจะพูดให้มันเบาลง เพราะว่า พื้นที่ตรงเนี้ยพอพูดระดับเสียงปกติ เสียงมันก็ดังนะ รู้สึกว่าเราอยากจะพูดให้มันเบาลง จริงๆก็คือภูเขาแหละแต่เพียงแต่ว่ามันมี รูอยู่ข้างใน ไปลองเดิน
แต่เดี๋ยวเราต้องลงทางเดิมนะบอกไว้ก่อน
ลองเดินไปดูสิ โอ้โห ตรงนี้นี่คือ ไม่รู้แสงเห็นหรือเปล่า
ช่องลม
ข้างในนี่คือ
นี่เป็นช่องลมน่าจะทะลุอะไรสักอย่างได้
นี่พอดีมี ห ลอดไฟอยู่นะ
ป้า
ข้างในนี่
โอ้เฟี้ยวมาก
นี่แปลกแล้วมีลมเย็นออกมาตรงเนี้ย
มันเป็นช่องลมนั่นแหละ ไปไม่ได้ค่ะ
มันมีรูปะ
มันน่าจะไปได้แต่ทีนี้มัน
แต่ไม่ควรไป
ไฟมันไม่มี
ใช่
มันไปได้อย่างไรได้ปะถ้ามีรูก็แสดงว่ามีลม
โอ้เมื่อกี้ลมเย็นมาก แต่ตรงนี้เหมือนจะเป็นสถานที่ประกอบพิธีบางครั้งของเขาเลย
แน่นอนปะถ้าเขาไทยจะให้เข้าเขาต้องติดไฟแล้ว
ใช่
เขาต้องสำรวจมาแล้วปะว่าตรงไหนเป็น
ใช่
ตรงนี้เข้าไปข้างในคงตันอ่ะแต่เขาคงไม่อยากจะให้เข้าไป
อืม ใช่แล้วเราเป็นนักท่องเที่ยว
แสดงว่าตรงนี้ก็มีทางออกอีกทาง เดี๋ยวลองขึ้นไปดูทางสิ
แต่เขาอาจจะไม่ได้ทำทางไว้นะ
ตรงนี้เป็นทางลงชันเลยพี่ว่าที่นี่น่าสนใจ
ใช่
เพราะว่ามันดูมันกว้างมากเลยนะ ป้ารู้ไหมป้ายังดูแผนที่ไม่ออกใช่ไหมมันใหญ่มากนะอย่างนี้
ใช่ ถ้ามีเวลา
แล้วเขามีเวลาให้แค่ถึง 4-5 โมงเพราะว่า
อุปกรณ์ เดินได้
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาต้องนับคนเข้าแล้วว่าอ๋อไอ้3คนนี้เข้าไปออกมาหรือยัง
ใช่
ก็เหมือนตอนที่เด็กติดถ้ำหลวงอะ
อืม
ว่าเฮ้ยนับคนเข้าไปถึงเวลาเฮ้ยฝนตกก็เข้ามาแล้ว ต้องรายงานหน่วยแล้วว่ามีคนติดอยู่ในถ้ำเมื่อกี้พอเข้าไปข้างในนี่รู้สึกแบบ เย็นชื้น เฮ้ยเวลาเห็นพวกนี้แล้วรู้สึก ไม่เห็นต้องเข้าใจว่าติดทำไม อุทยานเป็นเขตปลอดสุรา
<laughs>
ไม่สามัญสำนึกอ่ะ
ใช่
ไม่ไปเดี๋ยวก่อนจะหมดเวลา
อันนี้ไปถ้ำขอนแต่เราจะไปถ้ำขอนเขาบอกว่าไกลถ้าแนะนำก็เจดีย์
อ้าวเหรอ
100 เมตร
แก้วก็คือทางเดิม
ฮะ
100 เมตร
น่าจะได้นะเอิ้น100 เมตรเอง
ไปลองดูก็ได้แต่ไปจากถ้ำขอนแล้วก็ลงมานะเพราะเจดีย์แก้วก็คือทางแยกแรกเมื่อกี้
อ๋อเหรอบ่อน้ำทิพย์ หนองนาหนองน่าน
ใช่จริงๆอ่ะไปได้หมดแหละแต่ว่าเขาไม่แนะนำ
ไม่ไกล200-500 เมตร
บ่อน้ำทิ้งไปแล้วก็ต้องลงด้วย
ถึงบอกไงว่าป๊าเขามันใหญ่มากเมื่อกี้ดูแผนที่แล้วมันใหญ่มาก เวลามันจำกัดใช่ถึงบอกว่ามัน องค์ประกอบมันมีหลายอย่างไง โหต้นไม้นี่มันล้มลงมา
นั่น ดูมาก่อนแล้วมันประเมินอยู่
ก็เอ๊ะก็ดูอยู่ว่าจะมีน้ำตกมีอุทยานอะไรให้
โอ้ ขอนไม้
หรือเปล่า สมัยก่อนมันก็คงอย่างนี้แหละนะ คนสมัยก่อนที่เขาอยู่ก็ต้องอยู่ตามเนี้ย โอ้โห ยอด
อืม
ใหญ่มากอันนี้
อืม นะไปเดินน
เขาให้มาดูขอนไม้
<laughs>
ถ้ำขอน
เออใช่สินั่นสิเขาเรียก ถ้ำขอนหมายถึงขอนไม้ป่ะ
ขอนไม้
นี่นะครับ เอิ้นเฮียว่าเอามือถือมานี่เถอะ
ได้
เดี๋ยวหล่นทีก็
ไม่สะดวกมั้ง
ปะเอา
ถึงไป วางมือถือ
เอามือถือเอิ้น เดี๋ยวหล่นแล้วเดี๋ยวเสียตังค์ เอ๊ะนี่เรามาถูกทางหรือเปล่าวะเนี่ย
ถูกหรือเปล่า
ไม่รู้อะมันมีอยู่ทางเดียว โอ้นี่ทางนี้ถือว่า adventure เลยนะ
แป๊บนึงนะ
ไหวไหมเอิ้น
ส่องก่อนว่าถูกทางไหมถูกเพราะว่ามีบันไดตรงนั้น
ก็คือเขาก็ทำได้แค่นี้แหละเอิ้นเขาก็ไม่ได้ทำแบบ
อืม
เป็นแบบ adventure หน่อย เหมาะกับการใส่รองเท้าแตะมาเดินมาก
ใช่
<laughs> ใส่รองเท้าแตะใส่กระโปรง
อิ๋ว
<laughs> ระวังยุงกัดเดิน
นั่นแหละที่น่ากลัว
<laughs>
ที่ห่างมาก็
ใช้ทั้งมือทั้งเท้าเอิ้นถ้าใช้เท้าอย่างเดียวมันจะเสี่ยง
ใช่
ใช้มือจับใช้เท้ายัน
ใช่
ใช้ทั้งมือทั้งเท้า ดูเอิ้นกับป๊า <laughs> ข้างในนี้ก็มีถ้ำอีกป๊าถ้ำเล็กถ้ำน้อยเนี่ยลมพัดมาที่นี่ใหญ่นะใหญ่มากด้วยยอมรับเลยว่าโอ้โหถ้าเดินทั้งวันนี่ รอบนะป๊าไอ้ว่าเผลอๆครึ่งวันอะ
อืม
ที่นี่ถือว่าใหญ่นะ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้ดู ตอนแรกอะผมก็ไม่ได้ดูทำข้อมูลอ่านข้อมูลอะไรมาหรอก เพิ่งจะมาอ่านตอนที่เมื่อกี้เข้ามาข้างหน้านะว่าเฮ้ย มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ โหดูทางของ
แต่เราอ่าน
สุดยอด โอ้ข้างล่างมีรูถ้ำอีก
ใช่
ยอด
100 เมตร แล้วว่านี่เริ่มเกินแล้วล่ะ น่าจะเริ่มไม่ใช่ทางแล้วนะ
<laughs> เขาไม่ได้นับนี่เขานับการกระจัดเอิ้นเขาไม่ได้นับนี่เดินเขานับการกระจัดว่าลากมาตรงนี้
จริงเหรอ มาได้แล้ว
เป็นระวัง
โอ้ ตรงนี้สวยนะครับ เป็นต้นอะไรก็ไม่รู้ คิดไม่ผิดจริงๆพาเอิ้นมา <laughs> สวยถ่ายรูปไหมล่ะ
ตรงนี้สวยนะ ถ่าย
ชึบ
จุ๊บ
เอิ้นกับป้าไปอยู่นั่นน่ะ
เย็นดีว่ะ
เอ๊ะ
ได้ไหม
ปึ๊บกดค้างเอียงมาซ้ายหน่อยเฉียงมาซ้ายหน่อยจะได้เห็นว่า ข้างในนี้เป็นนี้ 2 3 1 2 3ถ้ำขอนนี่ไงถึงแล้วเอิ้นป้าไอช่วงที่มันเป็นหญ้าเนี่ยนะมันจะลื่นเอ้ยไม่หญ้าไอใบไม้แห้งมันจะลื่นนะเนี่ยป้าตรงนี้มันลื่นนะไอเป็นที่เป็นใบไม้แห้งนะ ถ้ำขอน100 เมตร อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมมันดูเหมือน
โอ้อีก100 เมตร
ไม่น่าจะใช่เลยนะเมื่อกี้ก็100 เมตรนี่ก็100 เมตร
แล้วชี้ไปไหนนี่ เดี๋ยวเฮียขอขึ้นไปดูนิดนึง ชึบ เอ๊ะหรือว่ามันเป็นทางนี้ ปึ๊บ
ระวังด้วย
คาบอะ มันมีทางมาทางนี้ปะ มันมีทางขึ้นมาอยู่ไม่ใช่ทางไอ้นั่น เอิ้น กำลังลงไป เหมือนเขาไม่ได้ มันมีทางอยู่นะแต่ก็ เหมือนมันมีที่ที่แบบว่า เห็นคนเอ๊ะเห็นพื้นมันแบบ เคยเดินไป
ใช่น่าจะเป็นทางนั้นแหละ
มันมีไปอีกอะ มันเหมือนมันมีทางไปอีก
แต่เราว่าเขาเหมือนไม่ได้เปิดให้เข้า
เออ
เพราะว่าเขา
คนคงไม่ค่อย
ก็ไม่มองเห็นอยู่ตรงนี้
นักท่องเที่ยวคงไม่ค่อยเยอะแล้วเขา ไม่ค่อยได้เข้ามาดูอะเดานะ เอ้ยไม่ใช่กันนะ
อ่ะลอง
ถ้าโอ้ยลมเย็น ถ้ามีคนนำมาดี ถ้ามีเจ้าหน้าที่นำมาดีกว่า
ใช่แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่ทางที่แบบ ยิ่งใหญ่เท่าแบบมีคนสั่ง มันจะมีบางเขาที่มันจะต้องมีคนนำ
โอ้ยหิวะนี่ก็นั่นเหมือนกันนะ เพราะอย่างเมื่อกี้เนี่ยไม่รู้ทางมัน
แต่อย่างน้อยก็ควรจะมีคนหรือป้ายบอกให้มันชัดกว่านี้
ใช่
คราวหน้ามาจะ
จริงๆถ้ามานะเองคิดอยู่ว่านะ
ต้องมา
เอ็งว่าต้องเอาต้องให้พี่เขามาคนหนึ่งแล้วก็เอาให้ครบเลย อาจจะเสียเวลาครึ่งวันเลย
พี่เขาอาจจะไม่มานะ
โอ้โหเหงื่อ
ยกเว้นแต่
ชุ่มเลยเหงื่อ
จ้างเขา
ใช่นี่ว่าจ้างเขาดีกว่า เพราะว่ามันจะได้ดูให้ครบรอบไปเลย ถ้ามาครั้งหน้านะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับจ้าง
อยากให้มันเป็นอย่างนี้ นี่น่าจะเกือบ5 โมงแล้วมั้งเนี่ย
ยัง
เฮ้ย4 โมงว่ะ4 โมงละ อ้าวนี่ลงมาสุดแล้วนี่
ใช่แต่ว่าทางแรกแยกเนี่ย แยกแรกแยกแยก ที่มันไปแยกมา มีอีกถ้ำหนึ่งระยะ20 เมตรเจดีย์แก้ว
20 เมตร
ได้ไปถึงเขาก็เริ่มขยับขึ้นเรื่อยๆแล้วจะขึ้นก่อนเลยอยากถึงให้
ไป
ขึ้นไปอีกสักพักหนึ่งเจออีกป้ายหนึ่งเหมือนเดิมถ้ำเจดีย์แก้ว20 เมตร
เพราะตรงนี้ไม่มีลมเลย เฮ้ย
วิ่งไม่เย็นเท่าเมื่อกี้
นั่งพักได้
อันนี้ไม่มีลมไม่มีช่องลม
อ๋อไม่ถึง
ไม่มีช่องลมอันนี้ ที่เขามาตั้งทำเองมั้งเนี่ย
ขอบคุณค่ะ เองใช่
ไม่ทำเอง เหนื่อยปะ
ธรรมดาป่ะบอก
เหนื่อยดิ
ไม่เหนื่อย
อืม
<laughs> ป้าบอกไม่เหนื่อย
ธรรมดา
เดี๋ยวป้าลงไปเดี๋ยวป้าลงไปวิ่งก่อน
ใช่ รู้สึกว่าเหนื่อยได้มากกว่านี้
ป้าบอกว่าไม่เหนื่อย
วิ่ง
เดี๋ยวลงไป
วิ่งลงไปฮะ
เดี๋ยวกลับไปปุ๊บเดี๋ยวป้าบอกว่าเดี๋ยวไปหาสวนสาธารณะขอวิ่งก่อน
อืม
มันไม่ค่อยเหนื่อยมันเป็นแค่การวอร์มนี่
ใช่ เออ
<laughs> แต่ตรงเนี้ยไม่เท่ากับตรงนู้นนะ
อืมใช่
ตรงนู้นเย็น ตรงนี้แบบรู้สึกเหมือนอับ
นี่มันต้นทางเราว่านะเหมือนแวะมาอ่ะมีที่หนึ่งแล้วก็เมื่อวานอ่านรีวิวเขาบอกให้เตรียม ทา
แซมบัก
ใช่
แต่ประเด็นคือต้องเปิดฝาให้ได้ก่อน
เปิดฝาไม่ได้หรอก challenge สุดคือการเปิดฝา
<laughs> แซมบักยังงงมาก
ได้ กย
ใครๆก็บอกว่า
15 สิ
เออแซมบักนะแล้วก็
เนี่ยซื้อมาแล้วแหละแต่เปิดไม่ได้
เปิดฝา เปิดยังไงวะ
คืออะไรยุงกัดเนี่ยเพิ่งมาค้นพบว่าอ้าวเชี่ยเปิดไม่ได้
เฮ้ย ลงมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เรามาถึงประมาณ4 โมงนิด
3 โมง
ใช่3 โมง
ใช่เราเดินอยู่ประมาณชั่วโมงเดียว
ประมาณ3 โมงหน่อยๆ
แต่เราไปได้แค่ประมาณ 20%ของ
คือต้องบอกว่า
ที่เที่ยว
ผมมันไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้ดูอะไรมาเยอะขนาดนั้นหรอกเพิ่งจะมาดูว่าแถวเนี้ยมันมีอุทยานแห่งชาติมีน้ำตกมีอะไรที่เป็นธรรมชาติบ้าง ก็มาเจอที่เนี่ย แล้วก็เพิ่งจะมาดู ข้างเข้าว่าเฮ้ย ที่นี่มันใหญ่ ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาได้ใหญ่มากเลยนะ
ค่ะ
เดินครบนี่คือแบบน่าจะใช้เวลาครึ่งวัน
ใช่
แต่ถามว่าชอบไหมชอบนะ รู้สึกว่าอยากจะเดินครบเลยให้มันอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง
ใช่
แต่
คราวหน้ามาได้
คือ เงื่อนไขเขาต้องให้ออกจาก ตรงเนี้ย4 โมงแล้วก็5 โมงเขาก็จะปิดอ่ะ ผมคิดว่าถ้ามีโอกาสมาครั้งหน้า อย่างแรกเลยก็คือต้องมา แต่เช้าแล้วก็เสร็จก็เที่ยงตอนบ่าย อย่างเงี้ยนะแล้วก็ให้ดีกว่านั้นก็คือ อาจจะรบกวนพี่เจ้าหน้าที่ เข้ามาด้วยเพราะว่าบางจุดรู้สึกเอ๊ะ ตรงนี้มันทางไหนตรงนี้มันทางไหน คือมันก้ำกึ่งมันไม่ได้มีทางแบบดีในขนาดนั้นอ่ะ
ไม่นะ
ถามเอิญเป็นไง เป็นไงเอิญรู้สึก
เดี๋ยวคราวหน้ามา
เหนื่อยมากเหงื่อนี่ชุ่มเลย
ใช่
ไม่รู้มันเป็นเพราะว่าร้อนหรือยังไงไม่รู้ แล้วก็ต้องทำตัวบางๆเบาๆหน่อยนี่โหของเขิงกระเป๋า มือกล้องโอ้คือเอ้ยมือถืออยู่อ๋อ
แต่กระเป๋าแบกได้นะ
โอเค ใช่
เพียงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เอามา
เป็นไงป้ารู้สึกไง
ขอกินน้ำหน่อย
ป้าบอกไม่เหนื่อยเลย
ดูเหงื่อเงี้ยสิ
อ๋อใช่
เหนื่อยสิ
เปียกไปหมดเลย
เหนื่อยเลย
มันต้องทำตัวเบาๆหน่อยนี่กางเกงก็ติด
ใช่
กางเกงก็ติดแล้วก็ ของในเป้นี้แบกอะไรมาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่
เยอะเกินไป
ถ้าของถ้าจะแบกมาก็ของกินแก้หิวแล้วก็น้ำ
ใช่ น้ำ นี่นะครับ ข้างในนี้อาจจะเป็นเอ้ยนี่น่าจะเป็นร้านค้านั่นแหละ
แล้วเขาจะสร้าง
น่าจะเป็นร้านสวัสดิการนี่เขาทำเพิ่ม เฮ้ย น่ามา ข้างหน้าต้องมาถ้ามาอีกก็ต้องเตรียมตัวมาให้ดีกว่านี้
ยุงบินเข้าปาก